โสดจริงหรือแค่มาหาแสง ประสบการณ์ออกรู้ไหมใครโสด มันสคริปต์หรือเปล่า คนมาออกโสดจริงไหม ได้เงินไหม ไปเดทกันคุยกันจริงเปล่า เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟัง Talk to Ken คุยกับผมหน่อยนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจว่าจะไปออกดีไหมเพื่อช่วยในการตัดสินใจนะครับ ใช่ครับ เคนได้ไปออกรายการรู้ไหมใครโสดมา วันนี้เคนมาเล่าให้ฟัง แต่ก็ขอเตือนว่าเป็นประสบการณ์ของเคนที่ไปออกส่วนตัวนะ แต่ก่อนอื่นไปรู้จักรายการรู้ไหมใครโสดกันหน่อย เป็นรายการดังของช่องวันที่มีคนติดตามทั่วประเทศไทย ซึ่งสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักมันเป็นรายการวาไรตี้หาคู่เดทที่ในแต่ละตอนจะมีผู้ชายมาให้สาวโสดเลือกถึง 5 คน ซึ่งสาวโสดก็ต้องตัดสินใจว่าเธอจะเลือกหนุ่มในฝันคนไหน แต่เกมมันก็คือใน 5 คนนั้น มันทั้งมีคนที่เป็นหนุ่มโสดจริงๆ บางคนก็มีสถานะที่มีเจ้าของหรือมีแฟนแล้ว หรือไม่มองหญิงเป็น LGBT ที่ตั้งใจมาหลอกสาวโสดทำให้สาวโสดต้องเลือกหนุ่มโสดให้ถูกคน โดยผู้ชายที่ไม่โสดจริงก็ต้องมาแกล้งหลอกเธอกับกูรู ถ้าสาวโสดเลือกถูกได้หนุ่มโสดก็จะได้รับรางวัลไปกินดินเนอร์นั่นเอง โดยในเกมจะมีคำแนะนำจากเหล่ากูรูสี่ท่านเป็นตัวช่วยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นดารา แต่เขาบอกว่าตอนที่เคนไปออกนะเป็นแบบ special ก็คือแทนที่จะเป็นผู้หญิงเลือกผู้ชาย มันจะเป็นเคนเองที่เป็นผู้ชายคนเดียว แล้วก็มีผู้หญิงออกมา 5 คนหลากหลายสถานะมาเป็นตัวเลือกให้เคนนั่นเอง ก็คือจะสลับกันแต่ว่า format รายการก็จะเหมือนกัน ซึ่งเมื่อก่อนเขาจะโพสต์รายการนี้ดูได้ใน YouTube เลย แต่ว่าพวกเขาได้เพิ่งเซ็นสัญญากับ Netflix ไป เพราะฉะนั้นใครอยากดูตอนของเคนหรือตอนใหม่ๆ ก็ต้องไปหาดูได้กันที่ Netflix นะครับ ของเคนจะเป็นตอนที่ 3 ขั้นตอนการไปออก โดยปกติรายการนี้จะมีทีมที่มีหน้าที่ไปหาคนมาออกรายการอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว เท่าที่รู้คือพวกเขาจะติดต่อผ่านทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook หรือช่องทางอื่นๆ ถ้าเห็นดูว่าโปรไฟล์ดีเข้ากับรายการ ก็จะทักไปเชิญชวน แต่ก็จะมีไปออกบูธตามที่ต่างๆ เพื่อหาคนด้วยอย่างของเคนก็มีบูธของรายการมาออกที่ออฟฟิศหาคนมาสมัครทำให้เคนได้เจอกับทีมงานที่นั่นนั่นเอง แล้วเขาก็ชวนให้มาออก ขั้นตอนแรกเราก็ต้องกรอกฟอร์ม พวกชื่ออายุสถานะว่าโสดไหมโสดมานานหรือยังมีความสูงน้ำหนักเท่าไหร่ และสเปคที่เราชอบคือเป็นแบบไหน หลังจากนั้นถ้าทีมงานโอเคเขาก็จะติดต่อกลับมา แล้วก็จะนัดสัมภาษณ์กับพี่ครีเอทีฟของรายการ ซึ่งของเคนตอนแรกพี่ครีเอทีฟก็จะให้เคนไปออกตอนธรรมดาให้เป็นหนึ่งในตัวเลือก ซึ่งพี่ครีเอทีฟเขาก็ถามเหมือนคุยกันว่าเรื่องราวของเราเป็นยังไงบ้าง แต่ยังไม่ลึกมาก แต่เคนเองแหละที่แบบไปบอกพี่ครีเอทีฟว่าไหนๆจะไปทั้งทีก็อยากเล่นเกมนานๆ ถ้าไปเล่นเกมไม่เก่งก็คงโดนโหวตออกแรกๆเนอะก็เลยขอเป็นคนเลือกดีกว่า เคนเลยต้องสัมภาษณ์อีกครั้งกับพี่โปรดิวเซอร์ของรายการซึ่งอันเนี้ยจะซีเรียสหน่อยก็จะถามลึกอยู่เรื่องประวัติส่วนตัวความสัมพันธ์มุมมองชีวิต เพราะฉะนั้นรายการเนี้ยจะเช็คจริงๆว่าเราโสดจริงไหมหรือมีสถานะที่เขาบอกจริงหรือเปล่า แต่ที่สำคัญเรารู้จักดาราคนไหนไหมที่อาจจะรู้สถานะของเรา เพราะฉะนั้นเคนบอกได้เลยว่ารายการเนี้ยคนไปออกสถานะตามที่บอกจริงๆ โสดก็โสดมีแฟนก็มีแฟน ซึ่งของเคนนะเคนเล่าเลยเป็นคนเดียวที่ present ตัวเองโดยการแบบทำสไลด์ PowerPoint ไป present ให้โปรดิวเซอร์ดูเหมือนคงติดลมจากการทำงานที่ออฟฟิศมั้งแล้วก็ทำสไลด์ไปส่งเลยเดี๋ยวขึ้นให้ดูเนาะ หลังได้ไปออกหลังจากเราโดนเลือกพี่เขาก็บอกเลยว่าเราจะไม่ได้เจอกับคนที่เราจะไปเจอในรายการเลย ก่อนจะไปออกจะเจอกันวันจริงก็คือวันถ่ายจริงเลย เพราะฉะนั้นเคนบอกได้เลยว่ารายการนี้ไม่ได้สคริปต์แน่ๆไม่ว่าจะเป็นสาวโสดหนุ่มโสดหรือกูรูก็ต้องเล่นเกมกันจริงๆเพราะพวกเขาก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนโดยเราจะได้ budget โดยสำหรับผู้ชายที่ออกไปเป็นตัวเลือกเนี่ยก็จะได้เงินหลักพันละกันแต่ถ้าโดนสาวโสดเลือกสำเร็จเนี่ยก็จะได้รางวัลเงินอีกเป็นหลักพันแล้วก็ได้ไปดินเนอร์ฟรี ส่วนคนตัวหลักที่ต้องไปเลือกเขาเนี่ยก็จะได้มากกว่าเป็นหลักหมื่นต้นๆชนะก็จะได้เงินอีก และถ้าสามารถเลือกหนุ่มโสดหรือผู้หญิงโสดได้ก็จะได้เงินรางวัลเพิ่มอีกนิดหน่อย แต่ที่สำคัญคือ ถ้าเราเลือกถูกเลือกหนุ่มโสดหรือสาวโสดเราต้องไปดินเนอร์จริงๆนะต้องไปออกเดทจริงๆเป็นเงื่อนไขของรายการที่เราต้องเซ็นสัญญาไว้ โดยหลังที่เราถ่ายรายการเนี่ยเราก็ห้าม spoil เด็ดขาดว่าเราเลือกผิดหรือเลือกถูกก่อนรายการจะ on air ไม่งั้นเราก็จะโดนปรับเงินค่อนข้างเยอะเหมือนกันเตรียมตัวก่อนออกรายการก่อนรายการเริ่มเราก็ต้องไปถ่าย VTR หรือวิดีโอแนะนำตัวเอง ซึ่งอันนี้ก็ใช้เวลาเป็นวันเหมือนกัน ซึ่งของเคนเขาก็นัดไปที่ตึกแกรมมี่ก็ใช้เวลาทั้งวันเลย ก็จะมีทีมงานแต่งหน้าทำผมให้หาชุดให้ เรียกว่าเราแค่ไปแต่ตัวเลยแหละ หลังจากนั้นก็จะมีนั่งตอบคำถามจากครีเอทีฟที่จะถามคำถามเราจากอยู่หลังกล้อง ถ่ายทั้งหมดประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ลงมาถ่ายรูปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อไปประกอบ VTR แต่ทั้งหมดเนี้ยถึงใช้เวลาถ่ายทั้งวันอะแต่จริงๆเหลือแค่ 2-3 นาทีที่เห็นเองนะ หลังจากนั้นก็คือวันถ่ายจริงแล้ว ซึ่งพวกเราก็ต้องไปออกกองที่สตูดิโอ ซึ่งรอบนี้ก็เหมือนเดิมกับ VTR ครับ ไปแต่ตัวเขาจะมีทีมงานเตรียมให้ทุกอย่าง ของเคนจะเป็นถ่ายรอบบ่าย ใช้เวลาตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง3ทุ่ม แล้วก็สามารถพาครอบครัวหรือพ่อแม่ มานั่งในรายการจริงได้ด้วยเหมือนกัน พอมาถึงก็จะได้เจอกับพี่ๆกูรูในห้องพัก ซึ่งตอนเคนก็จะมีเป็นพี่มะตูม พี่เฟิร์น พี่ตินา กับพี่ปั้นจันซึ่งเคนบอกเลยว่าทุกคนแบบน่ารักมากๆ แล้วก็ได้เวลาออกรายการจริง ซึ่งเคนจะเล่าจากฝั่งคนที่ไปเลือกนะครับ พี่เกลือซึ่งเป็น MC ของรายการก็จะแนะนำเรา แล้วก็จะเปิด stage ให้เราเดินออกมาทักทายทุกคน แล้วมันก็จะมีเก้าอี้ตัวหนึ่งข้างๆพี่กูรูให้เราไปนั่ง ซึ่งทางซ้ายเราก็จะมีป้าย 3 ป้ายที่เราต้องโชว์เวลาเล่นเกม นั่นคือ 3 สถานะนั่นเอง หลังจากนั้นเขาก็จะแนะนำตัวเราผ่าน VTR ให้พี่ๆกูรูและคนดูในห้องส่งดู ซึ่งจริงๆเคนก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าคนเยอะเหมือนกัน แต่ก็ออกกล้องออกทีวีเนอะเราก็ไม่ได้ทำอย่างนี้บ่อยๆ ก็ตื่นเต้น แต่พี่ๆครีเอทีฟพี่ๆโปรดิวเซอร์ทุกคนก็บอกว่าแบบให้เคนเป็นตัวเองเลยเป็นตัวเองให้มากที่สุด ก็เลยไม่เกรงมาก หลังจากนั้นก็ได้เวลาจริงแล้วก็จะมีตัวเลือกทั้ง 5 คนออกมาทีละคน พร้อมกับเล่น VTR ของแต่ละคน เป็นเบาะแสให้เรากับพี่กูรู ซึ่งทั้งเคนทั้งกูรูก็ได้เจอกับผู้หญิง 5 คนนี้ครั้งแรกจริงๆ ได้เห็นเรื่องราวของพวกเขาครั้งแรกจริงๆลุ้นไปพร้อมๆกับคนดูทำให้ reaction ที่เห็นเนี่ยเป็น reaction จริงๆ ซึ่งสำหรับคนที่ไปเล่นเกมเนาะบอกเลยว่ามันดูออกยากมากๆว่าผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยโสดจริงไหมมีแฟนแล้วหรือว่าไม่มองชายเคนก็ไม่แน่ใจว่าตอนธรรมดาจะง่ายหรือยากกว่านี้เนาะแต่ว่าของเคนนี่คือแบบดูไม่ได้เลย ผู้หญิงแต่ละคนแบบเก่งมากๆ ซึ่งเคนก็สไตล์เดิมเนาะดูคนไม่ออกเอาคนโสดออกไปตั้งแต่รอบแรกเลยทำให้เล่นต่อยากมาก แต่ระหว่างเกมก็จะมีพี่กูรูมาให้คำแนะนำเราตลอดเวลา และในแต่ละรอบคนที่เราตัดออกไป ก็จะออกมาทำการแสดงเล็กๆ เพื่อเปิดเผยสถานะของตัวเอง ซึ่งเคนเข้าใจว่าถ้าเราเป็นฝ่ายถูกเลือกเราก็ต้องมีการซ้อมเกมพวกนี้แต่การแสดงพวกนี้ก่อน แต่ของเคนไม่ต้อง ตอนสุดท้ายตอนเหลือผู้หญิง 3 คน เราก็มีหน้าที่ที่ต้องเอาดอกไม้ไปให้คนที่เราเลือกและคิดว่าโสด ซึ่งก็ได้คำแนะนำมาจากพี่ๆว่าให้เดินไปมองตาของแต่ละคนเพราะอาจจะดูออก แต่สุดท้ายแล้วเคนเป็นไงล่ะ ก็เลือกคนที่ไม่มองชายซะงั้นทำให้ไม่ชนะ
ก็จบไปกันแล้วนะครับกับรายการรู้ไหมใครโสด ซึ่งตอนเนี้ยเคนเพิ่งแอบได้ยินมาว่าจะขึ้น Netflix ด้วย สรุปว่าเคนเลือกถูกหรือไม่ถูกเนี่ยรอไปรอลุ้นกันในตอนได้นะครับ แต่เคนบอกว่าสนุกมากๆแล้วก็เป็นรายการทีวีครั้งแรกด้วย ก็อย่าลืม ฝากกดติดตามแล้วก็มาดูรู้ไหมใครโสดกันเยอะๆนะครับ
และหลังถ่ายรายการเสร็จก่อนจะ on air ก็ไม่นานมากประมาณ 1 เดือนถึง 2 เดือนแล้วแต่ schedule สรุปแล้วจากคนที่ไม่เคยไปออกรายการอะไรแบบนี้เลย ก็อยากบอกว่าภาพรวมจริงๆแล้วรายการนี้เป็นรายการที่ดีรายการหนึ่งเลยแหละ ไม่มีการสคริปต์ไม่มีการซ้อมอะไรทั้งนั้น reaction ที่เห็นปฏิกิริยาแต่ละคนก็คือจริงๆ real ๆทั้งนั้นทำให้มันสนุกมั้งพี่ๆดาราทุกคนก็ตั้งใจกันมาก อยากให้เราได้คนที่โสดและดีจริงๆ ถ้ามีโอกาสไปลองอะไรแบบนี้อีกเดี๋ยวเคนจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะแล้วใครเคยไปออกมาแล้วก็ฝากแชร์ประสบการณ์เพิ่มในคอมเมนต์ให้เคนนิดนึงถ้าชอบคลิปสไตล์นี้ก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กันหน่อยแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามให้เคนด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
เหมือนเดิม ถ้าอยากดูข่าวรายวันข่าวจากรอบโลกก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้เคนด้วยนะครับ